เราอะ
สวัสดีค่ะอีสานบ้านทุ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณพี่ทองดำกริ่งกลางนะคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณพี่กันเลยนะคะ
โอ้ตา
คุณพี่เลี้ยงวัวกี่ตัวค่ะเนี่ย
สามตัวค่ะ
สามตัวค่ะ โอ้จากคนทำงานอยู่กรุงเทพเด้อค่ะ เป็นช่างเสริมสวยระดับ มือโปรเลยนะคะ เราทิ้งเงินเดือนเป็นหมื่นน่ะ สี่ห้าหมื่นน่ะ เรามาใช้ชีวิตเกษตรกร เดี๋ยวไปถามคุณพี่เนาะว่าทำไมเราถึงชอบ อาชีพเกษตรนะคะ คุณพี่ทำไมเลือกอาชีพแบบนี้ค่ะ
เสริม รายได้เสริม
โอ้รายได้เสริม จากเมื่อก่อนเนาะเงินเดือนหลายหมื่นเนาะคุณพี่เนาะ
อ่า เออขั้นต่ำห้าหมื่น
ดูขั้นต่ำห้าหมื่นเด้อเราเป็นช่างตัดผมอะค่ะ ทำไมเราผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรรับมากแบบใดค่ะ ชีวิตเกษตร
อ่าเลี้ยงวัวทำไร่นา
ทำไรนา มันมีความสุขบ่จ้ะทำเกษตร
อ่า
โอ้แต่ว่าเขาว่ามันเมื่อยเด้เกษตรนี่น่ะ
เราก็อาศัยช่องว่าง
อืม อันนี้ก็แปลงนาของคุณพี่บ่ค่ะ
แมน
โอ้แล้วปลูกยูคาได้งามงามเนี่ย ยูคาเล็บตัดแล้วเราก็ขุดขุดบ่อ เลี้ยงปลาไปพร้อม เลี้ยงงัวไปพร้อม
หยาดเหงื่อแรงงานจากอาชีพเสริมสวย
โอ้แต่ว่าคุมื้อนี่เราก็เฮ็ดเสริมสวยไปพร้อม เสริมสวยตัดผมแล้วก็ตัดนะ แล้วก็ ทำอาชีพเกษตรกรไปด้วย
สี่โมงเช้าถึงเที่ยงจะ
สี่โมงเช้าถึงเที่ยง
มาอยู่ทุ่งนา
ค่ะ แต่ว่าเราก็เป็นความสุขเนาะ ความสุขอีกแบบหนึ่ง เราไปทำงานของเราเอง เนี่ยคุณพี่งัวมีจักตัวตอนนี้
สามตัว
โอ้เลี้ยงสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่น่าเชื่อเราสิทิ้งเงินเดือนห้าหมื่น มาอยู่เลี้ยงวัว โอ้สุดยอด อันนี้ก็แปลง แปลงนี่เฉพาะ เลี้ยงงัวอย่างเดียว ประมาณ
ไปดูไป
นี่เนื้องัวเรามีแต่ตัวงามๆ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวอ้วนๆเนาะ
อ่านี่แหละชีวิต เคยใฝ่ฝัน
โอ้เราเบื่อเราว่าเราเบื่อเราอยู่กรุงเทพมาจากปีจ้ะ
สามสิบสองปี
สามสิบสองปีค่ะพี่น้องเบิง เราอยู่กรุงเทพตั้งสามสิบสองปีคิดเบิงว่าอายุเท่าใดเราอยู่กรุงเทพเนาะ
สิบเจ็ดถึงห้าสิบสอง
โอ้โหสิบ เริ่มต้นสิบเจ็ดปี ห้าสิบสองค่อยมาอยู่บ้าน โอ้เราว่าเราอิ่มโตกับชีวิตกรุงเทพแล้วแล้วว่า เงินเดือนบ่แม่นน้อยๆเด้เงินเดือนห้าหมื่นน่ะ เป็นช่างตัดผมอ่ะ เราผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรแล้วว่าเรามีความสุขแล้วว่า
มานี่ลูกมา มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่
เราเลี้ยงงัวแปลงตรงนี้ประมาณสองงาน เราเอาไว้ให้งัวมันกินหญ้าเอาไว้ล่ามงัว
มาลูก โอ๊ยเออที่บากไปเต็มเลย
นี่เด้อค่ะบรรยากาศ
ก็จะมีกินยาหรอก มาลูกมานี่
บรรยากาศ ธรรมชาติ
เคยอยู่เมืองหรูหรา
อืมเคยอยู่หรูหราใส่เงินสุขสบาย
ใช้เงินสุขสบาย
ใส่ชีวิตสุขสบายในกรุงเทพ
มาอยู่บ้านนอกต้องมีอาชีพเสริม
มันแตกต่างกันแบบใดคุณพี่
ได้บรรยากาศ
โอ้ อันใดมันดีกว่ากันจ้ะอยู่กรุงเทพก็อยู่กับมาทำเกษตร
ถ้าเรามีพร้อม
อืมเรา
อยู่บ้านนอกดีกว่า
เราเราเราอยู่โตแล้วเนาะคุณพี่อยู่โตแล้วแม่นบ่
อ่า
เงินก็มี มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วออกมาใช้ชีวิตแบบทำเกษตร บัดนี้ก็สิมีแต่ความสุขเนาะทีนี้
หากินเล็กๆน้อยๆไป อ่า
หาความสุข
หากินเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ
อยู่บ้านนอกวันละสามสี่ร้อยก็พอกินแล้ว
เนาะ บ้านบ้านก็มีข้าวก็มี
นี่กำลังปลูกข้าวไร่อยู่นี่
โอ้อันนี้เรากำลังเตรียมจะลงข้าวไร่ อันแปลงนาของคุณพี่จักไร่ค่ะ
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่แล้วก็ปลูกข้าวแล้วอยู่ผู้เดียวเด้นี่น่ะ อืมเราเฮ็ด แต่ว่าเราขยันเด้อเราขยันขยัน เราบ่หยุดเป็นเลย คิดแต่ว่าเราอยู่กรุงเทพสามสิบสองปี แหมคนส่ำใดเนาะ อยู่กรุงเทพมาสามสิบสองปี เราเบื่อเราบอกว่าเราเบื่อแห้งกรุงเทพ
มานี่มานี่ลุกมา
ใช้ชีวิตแบบ
สุดมาละเฮ้
ใช้ทำเกษตร อยู่กับธรรมชาติ
โอ้ย มานี่ <laughs> เอาอีกแหละ โอ้ย ตุลา ไปเลย
โอ้ตัวนี้งามเนาะเนี่ย อืม
น้ำทองลูกชายชื่อน้ำทอง
โอ้น้ำทองเพิ่นว่า โอ้งามงาม มีแต่ตัวอ้วนๆเด้อ นั่นตัวนั้นเป็นตาขี้ดื้อแห้งนั่น
ตัวตัวตัวหล่อสุดตุลา
รอสุด รอสุดรอรอคือตะของเนี่ย
ตุลาลูกตุลา
โอ้ตุลาเพิ่นว่า
เฮ้ยลูก
นี่แหละค่ะบรรยากาศบรรยากาศธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจ้ะอยู่กับวัวกับควายเนาะมันบ่ฮู้จักจมดีเนาะ มีความสุขไป
บ้านนอก เคยเดินแต่ห้าง
เคยเดินแต่ห้างเพิ่นว่า ตอนนี้มาเดินกลางทุ่งเนาะ
เออ
โอ้อันใดดีล่ะที่นี่
ทุ่งนาดีฝ่า
ทุ่งนาดีกว่าเพิ่นว่า โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
ไปทางไหนล่ะลูกมานี่
อันนี้ อันนี้เราเอาไว้เลี้ยงงัวบ่ค่ะเนี่ย
อันนี้เก็บไว้เลี้ยงวัว
แปลงนี้เราบ่เฮ็ดหยังเด้ เราไว้ล่ามงัวอย่างเดียว ที่เรากว้างเนาะ บ่ต้องจ้างไผเฮ็ดคนเดียวเลย
ตื่นเช้าก็อากาศโอโซนบ้านนอกสุดยอดบอกงี้
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม แต่เช้ายังบ่ทันได้ล้างหน้าแม่นบ่ เราต้องมาดูธรรมชาติสูดโอโซนก่อน
ไม่ ใช่
มันเป็นความสุขเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ย ใครที่ไม่มีทุ่งนาเนี่ยบ่ฮู้ได้ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบใด ถึงมันจะเมื่อยแต่ว่ามันก็เมื่อย
มีความสุข
แป๊บเดียว เมื่อยแบบมีความสุข
สิ้นเดือนมา ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
มิ บ่ต้องจ่ายเนาะ
อ่าอยู่นู่นเดือนละหมื่นกว่าหมื่นกว่า
นั่นเห็น นั่น มันต่างกันเห็นบ่ล่ะพี่น้อง บัดนี้
ทำงานเคยทำงานได้ขั้นต่ำวันละสองพัน
อืมบ่ธรรมดาเด้อ เราตัดผมอ่ะ เราเป็นช่างตัดผม มือหนึ่งเลย เงินเดือนห้าหมื่น
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่มาวะ
เงินเดือนห้าหมื่น เล่าอันพลิกผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร
โอเค
สุดยอดเด้อค่ะเด้อเนี่ย
อ่า
แสดงว่าเงินบ่สำคัญ
ใช่
จ้ะ แต่ว่ามีไว้ก็ดีเนาะ พูดถึงว่า เราพร้อมแล้วเนาะ
อ่าต้องสร้างให้พอ
อืม ต้องสร้าง บัดนี้ก็มาใช้ชีวิตแบบพอเพียง
อ่าธรรมดาเราก็อยู่แบบคนธรรมดา
จ้ะ
ง่ายๆ
ค่ะแต่
พอใจสิ่งที่เรามี
ค่ะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย บรรยากาศกลางทุ่งนา คันว่าผู้ใดมีที่เอาไว้แบบนี้เด้อ มาอยู่โลดค่ะ อยู่ทำเกษตร แต่ว่ามันบ่มีเงินเดือนเป็นโตเนาะ
อ่า
อืม มันไม่มีเงินเดือนเป็นรายเดือนรายวันเหมือนเหมือนพนักงานรายรายเดือนเนาะ แต่ว่าเราอยู่ได้เพราะว่า
เราต้อง ขยันหน่อย
ต้องขยัน ต้องใช้ความขยัน นี่
อดทน
นี่ อัน อันนี้ก็แม่นเด้นี่ นี่ตัวตัวนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นเงินฝากธนาคารตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่าฝากธนาคาร
เนี่ย เนี่ยฝากธนาคารเป็น
ปีหนึ่งเราฝากธนาคารได้นิดเดียวเอง
อืม แต่ว่า แต่ว่างัวนี่มันเป็นเงินก้อน เงินก้อนเด้เนาะคุณพี่เนาะ
อ่า อันนี้ลงทุนลงทุนไปหมื่นห้า
นี่ ค่ะ อันนี้อยากให้ให้อยากให้เรียนรู้ชีวิตของเกษตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยทำเกษตรมันดีอย่างไร
มีความสุขอย่างไร
มีความสุขอย่างไรนี่เด้อค่ะ
แยกให้ถูก
ถึงจะบ่มีเงินหลายแต่ว่าเฮาก็อยู่ได้
อ่า
เนี่ยที่เห็นเห็นอยู่นี่ค่ะเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย บ่แม่นน้อยๆเด้ตัวหนึ่ง สี่ห้าหมื่นบ่คุณพี่เนาะ
อ่า นี่ลูกชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวน
เนี่ย เนี่ยแห้งแต่โตหน่อยแบบนี้แห้งแต่แพง ว้ายงัวเรางามคัก
ว่าไงลูก ตุลาลูกแม่
เนี่ยงามคักเลยตัวนี้ เอ๊ะเราเลี้ยงจังไดคืออ้วนคักแท้
อ่ะโชว์โชว์โชว์สาวๆหน่อยสิคะ
โชว์ ขนาดบูดแท้ผู้บ่าวเนี่ย
<laughs> โอ้ยมีความสุขใช่ไหมอันนี้มีนา
โอ้ ยอ้วน โอ้มีนา
มีนาตุลา
นี่
นั่น
เบิ่งเบิ่งแล้วมีความสุขอีหลีแหละเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายนะลูกกลับละ
เราบ่ซีเรียสกับชีวิตเลยเราว่าเราพอเราอิ่มโตแล้วเราเราอยู่ได้แล้วเราว่า
อ่า happy แล้ว
เรา happy กับชีวิตเราแล้ว
นั่นนั่น <laughs> มันจะหยอกเด้
ตกใจ ค่ะเศษสารบรรทุกวันนี้ขอขอบคุณนะคะสวัสดี